สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก ตอนนี้เราก็จะมาดูลักษณะพื้นฐานนะดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรนะเราก็จะมาดูตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ นะคะในการทำนายพื้นดะพื้นฐานดวงชะตา นะในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีชวดวันพุธนะ เรามาดูซิว่าพื้นฐานดวงชะตาลักษณะของชวดวันพุธเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนการทำนายดวงทั่วไปก็ดูให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ราศีคนทั้ง เจ็ด วันรวมทั้ง สิบสอง นักษัตรงานเงินทำนายให้แล้วนะคะ เอ่อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำนายดวงคาดการณ์ปีให้ในปีหน้าเนี่ย ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นช่วงครึ่งครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังการลงทุนดีไหม หางานได้ไหมจะมีโชคเข้ามาบ้างไหม รวมทั้งความรักจะเป็นอย่างไรในปีหน้าเป็นอย่างไรอย่าลืมนะคะ เพราะว่ามันหาไม่เจอหลายท่านแล้วหาไม่เจอนะคะดวงคาดการณ์ นะในปีเนี่ย นะคะ ทีนี้เราจะมาดูชาววัน ชาวนักษัตรปีชวดวันพุธระบุด้วยนะคะว่าต้องเป็นวันพุธนะ ชวดนี้จะเป็นเทวดาผู้ชายนะ ขี่หนูแล้วจะเป็นธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักษัตร ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามสำหรับนักษัตรปีชวดผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะจะมักจะมีปัญหาโดยเฉพาะผู้ชายผู้ชายนี่จะอาภัพในเรื่องของญาติพี่น้องเพราะว่าพึ่งไม่ได้ ออกปากช่วยช่วยแต่ว่าก็ทำทำเรื่องเดือดร้อนมาให้ว่างั้นเถอะ นะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ด้วยลำแข้งของตัวเองนะส่วนผู้หญิงนะจะเป็นคนที่ใจแข็งเหมือนกัน นะเอาแต่ใจตนเองเป็นหลักนะ บางทีไม่ค่อยเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่เท่าไหร่หรอก นะ นะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่ขยันนะแต่ว่าถ้า ต้องระมัดระระมัดระวังคำพูดเป็นสิ่งที่ดีมากเลยสำหรับชวดวันพุธผู้หญิงนะคำพูดนี่สำคัญมาก นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า วันพุธเนี่ยเป็นอย่างไรนะ วันวันพุธเนี่ย ตาม หลักโหราศาสตร์หรือพรหมชาติเนี่ย นะตามตำราพรหมชาติหรือหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบอกไว้ว่านะ ชาวปีชวดวันพุธจะเป็นหนูติดจันทร์นะคะ จะเป็นเป็นหนูติดจันทร์นะติดจันทร์ที่เขาไปดักหนูไว้นะก็คือจันทร์นะจะลำบากอยู่เสมอนะลำบากนะ ลุ่มลุ่มดอนดอนชีวิตแต่บั้นปลายชีวิตถือว่าดีนะดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ บางทีการไปทำธุรกิจหรือการลงทุนอะไรก็ตามนี่นะ ชาวชวดวันพุธเนี่ยระมัดระวังไว้เลยทำได้ทำไปเลยทำไม่ได้อย่าไปร่วมหุ้นถ้าร่วมหุ้นเมื่อไหร่แล้วมันก็เสี่ยงเหมือนกัน นะแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ระมัดระวังในการทำหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะ จริงๆแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ชาวปีชวดบอกได้เลยข้อจะว่าดีก็ได้จะว่าเสียก็ได้มีเสน่ห์มากกับเพศตรงกันข้าม นะเสน่ห์เย้ายวนใจเลยเข้าใกล้ไม่ได้เออเห็นใครเนี่ยเพศตรงกันข้ามเนี่ย มีความรู้สึกว่าสวยงามไปซะหมดนะชอบอะไรประมาณนี้และเวลา มาพูดจาดีกับชาวปีชวดวันพุธเนี่ยนะหรือว่ามาเย้าแย่หยอกล้อเนี่ยโหถลำเข้าไปเนี่ยนะ จะอยู่ในวังวนของห่วงของความรักความใคร่ทันทีนะ นะแล้วก็มักจะมีเรื่องเรื่องชู้สาวเข้ามาอยู่เรื่อยเพราะความมีเสน่ห์ไง นะบางทีต้องต้องระมัดระวังนะแต่ มันดีอย่างหนึ่งก็คือชาวชวดวันพุธจะมีความรับผิดชอบมากเลย เออทำแล้วฉันต้องยอมรับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีครอบครัวหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วเนี่ย ก็จะซื่อตรงอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นชะตาของเขา แต่จะให้เอามาออกหน้าออกมาเนี่ย มันไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเขาจะถือเกียรติของเขาเป็นใหญ่มากเลยนะรักเกียรติยศมากเลยสำหรับชวดวันพุธเนี่ย ถ้ามี อ่าถ้ามีเรื่องอื่นเข้ามาโดยเฉพาะเวลามีคู่ครองแล้วหรือว่ามีแฟนหรือว่ามีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็ความเจ้าชู้นี่แหละแต่เขาจะรับผิดชอบกับคนที่เข้ามาทีหลังแต่บอกได้เลยถ้าคนเข้ามาทีหลังนะ จะไม่ได้อ่าก็คือจะต้องอยู่อยู่อย่างนั้นแหละอ่า แต่ยอมรับได้แต่จะให้ไปหย่าหรือให้ไปตัดขาด มันเป็นได้ยากมากสำหรับชวดวันพุธนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทอดทิ้งนะมองในลักษณะของความรัก ก็ลำบากหน่อยก็แล้วกันถ้าคนมาทีหลังในลักษณะของถ้าจะเป็นแฟนของชาววัน ชวดวันพุธนะคะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะคะคนปีชวดวันพุธเนี่ยนะเป็นคนที่ดวงชะตานะเป็นคนที่มีน้ำใจมากและเป็นคนที่ใจกว้างด้วยนะคะ ไม่ได้ถือไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ถือยศถืออย่างนะคนที่จะมีระดับต่ำต้อยกว่าตัวเองก็ตามนะจะให้ความ ช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้รังเกียจอะไรประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคน แม้ว่าจะไม่ได้สิ่งตอบแทนก็ตามนะเป็นคนที่ บางทีการช่วยเหลือบางครั้งก็ถูกนินทาลับหลังด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้สนใจอะไรนะจะช่วยคน ที่ลำบากกว่าตัวเองไม่ได้หวังจะได้อะไรตอบแทนในบางท่านมีหนำซ้ำยัง ถูกนินทานะคะ แล้วเป็นคนที่ประประเภทที่แบบว่าเจ็บไม่รู้ไม่รู้จักจำอะไรประมาณนี้ นะเพราะว่าถือว่าตัวเองมีมีหนทางที่จะแก้ไขได้กับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะ มันดีอย่างหนึ่งนะคนปีชวดวันพุธเนี่ยนะ นะคะ จะเป็นที่คนที่เข้ากับคนได้ทุกประเภทอย่างที่บอกไปแล้วไม่ว่าคนนั้นจะอาวุโสกว่าหรืออายุต่ำกว่าหรือมีฐานะต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็ตาม สูงสักกว่าตนก็ตามนะ จะให้การสนับสนุนชาวปีชวด วันพุธเนี่ยนะ หรือตัวเองให้การสนับสนุนคนอื่นโดยที่ไม่ได้คือชอบช่วยเหลือว่างั้นเถอะแล้วก็เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะนะ นะคะ คนปีชวดวันพุธนี่ตั้งตัวได้หลายครั้งนะหลายหนด้วย มันข้อเสียก็คือความใจดีของชาววันพุธ ชวดวันพุธเนี่ยนะใจดีเกินไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนหลายครั้ง นะฮะ แต่ก็ไม่เคยเข็ด <laughs> ก็อย่างที่บอกนะเป็นคนที่มีวาสนาที่ผู้ใหญ่ให้คอยให้อ่าเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ให้ คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาดวงอุปถัมภ์ว่างั้นเถอะ นะ ส่วนเรื่องลาภลอยจริงๆแล้วชาวชวดวันพุธเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่มีมาบ้างแต่ก็ไม่ไม่มากมายนะ ส่วนใหญ่จะเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะต้องจากผลงานต้องจากอาชีพต้องจากการทำงาน โชคแบบฟุกๆนี่ยากมากแต่น้อยมากนะที่จะได้ งั้นโดนเกณฑ์ชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่พออยู่ในระดับปานกลาง นะคะลุ่มๆดอนๆบ้าง ทีนี้เราจะมาพูดช่วงอายุนะอาจจะบวกลบกันบ้างนะอายุอาจจะไม่เป๊ะๆนะตอนสมัยยังเด็กๆหรือช่วงวัยรุ่นเนี่ย นะ ก็ลุ่มๆดอนๆมาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจะเปลี่ยนแปลงตอนอายุจะ สิบแปด สิบเก้า นี่แหละนะเริ่มชีวิตผกผันเปลี่ยนแปลงพลัดพราก หรือญาติผู้ใหญ่ เนี่ยพลัดพรากจากญาติผู้ใหญ่เนี่ยประสบปัญหาบ้านแตกสลายขาดในบางท่านนะคะ ชาวชวดวันพุธเนี่ยนะ แล้วก็มีความรักในช่วงอายุยังรุ่นๆอยู่นะจะมีความรักเร็วตั้งแต่อายุยี่สิบไปเนี่ย แต่ว่าก็จะมีปัญหาเลิกล้างกันนะ ในช่วงอายุจะเป็นจะเพศเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นเนี่ยความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้นมีหน้าที่การงานทำ นะคะหรือได้คู่ครองใหม่เนี่ยหรือพบรักใหม่เนี่ย แต่พออายุเบญจเพสเนี่ยดวงชะตาไม่ค่อยดีนะสำหรับชาววันพุธชวดเนี่ย นะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องสุขภาพนะส่วนใหญ่จะไปทางด้านสุขภาพ การเจ็บป่วยหรือญาติผู้ใหญ่ มีอันจะต้องแบบมีเรื่องที่จะต้องพลัดพรากหรือมี ถึงแก่ ถึงแก่กรรมหรืออะไรประมาณนี้หรือขาดที่พึ่งอ่าเป็นอย่างนั้นนะคะชาวชวดวันพุธนะ ช่วงชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นจนเกือบจะสามสิบนั่นแหละเริ่มดีขึ้นเรื่องเรื่องมีเงินการเงินเริ่มดีขึ้นชีวิตเริ่มตั้งตัวได้ นะคะหลังจากนั้นก็เจริญรุ่งเรืองมาในหน้าที่การงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานประสบความสำเร็จการลงทุนก็ไปได้ดี แต่ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งเกี่ยวกับหน่วยงานหรือในระบบการทำงานในองค์กรเกิดการทะเลาะวิวาท นะหรือมีปากมีเสียงในบ้านเรือนนี่แหละนะเพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุดนะคะชาววันพุธชวดเนี่ยนะ แล้วช่วงอายุสี่สิบกว่านี่เริ่มเงินทองเข้ามาเนี่ย มีเงินมีทองเงินทองเงิน เขาเรียกว่าทำอะไรทำ หาเงินได้เงินหาทองได้ทอง <laughs> ประมาณนั้น อ่ะจะเป็นอย่างนั้นนะช่วงชีวิตที่ดีนะในช่วงนั้นนะ พอมาสี่สิบห้าไปประมาณเกือบจะห้าสิบนี่แหละก็เรามาระวังสุขภาพเลยส่วนใหญ่ชาวชวดวันพุธนี่จะเกี่ยวกับสุขภาพนะ มาก นะ ล้มป่วยหนักด้วยไม่ใช่ป่วยธรรมดาป่วยหนักด้วยเกือบจะห้าสิบเนี่ยสี่สิบขึ้นไปอ่ะสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยแหละ นะ หลังจากนั้นก็จะดีขึ้นพอห้าสิบอัพขึ้นไปเนี่ยจะดีขึ้นชีวิตประสบความสำเร็จรุ่งเรือง หน้าที่การงานกิจการทำอยู่ก็เจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมามากมาย นะ หางานก็ได้กิจการลงทุนก็ประสบความสำเร็จ การร่วม ลงทุนอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จนะ แต่อาจจะมีเรื่องคดีความในช่วงอายุห้าสิบห้าหรือในช่วงอ่าเกือบจะหกสิบเนี่ยจะมีเรื่อง อ่าเกี่ยวกับคดีความนะหรือเรื่องเสียทรัพย์เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังรอบคอบ นะ เป็นอย่างนั้นนะหลังจากนั้นก็จะดีชีวิตก็ดีราบเรียบไปเรื่อยๆก็จะมีบ้างปัญหาแต่มันก็ แก้ไขได้อาจจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างนะแต่ชีวิตก็ถือว่า มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในบั้นปลาย ส่วนมากการเจ็บป่วยของชาวชวดวันพุธนะเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารการเดิน ทางเดินอาหารเนี่ยระบบท้องไส้ระบบลำไส้นี่แหละ ระบบขับถ่ายส่วนหนึ่งเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะ ส่วนเลขมงคลก็ตามกระดานนะเลขมงคลหรือเลขนำโชคก็อย่างที่บอกชาวชวดวันพุธนะน้อยมากจะมีโชค นะ โชคลาภที่มาจากฟุกๆก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะคนเราทำบุญมาไม่เท่ากัน นะโชคลาภก็อาจจะมีไม่เท่ากัน นะก็มีเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเลขสองเลขสองเนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลหรือเลขนำโชคได้นะคะ สำหรับชาวชวดวันพุธก็คงประมาณนี้นะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ